เรียกรถ โอ้โห นี่เลยเหรอ เย็ดเด้อผมได้รถคันนี้มาว่ะแบบจากการสุ่มกาชานั่นเองนะ แล้วก็สตาร์ทรถก็คือกดตัว K นะ สวัสดีครับผม JOETHz นะฮะคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเซิร์ฟ GTA Roleplay นะแบบสังคมดีๆเลยนะ ชื่อเซิร์ฟว่า Los Angeles นั่นเองนะเซิร์ฟนี้นะสามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะ ไม่ต้องสอบ whitelist แต่อย่างใดนั่นเองนะ ทางแอดมินบอกมาแล้วนะ แล้วก็ตัวเกมนะฮะก็เพิ่มระบบต่างๆ เข้ามาเยอะมากเลยนะ ทั้งระบบขุดเพชรอาชีพถูกกฎหมายผิดกฎหมายอะไรต่างๆ มีหมดเลยนะ พร้อมกับระบบกาชาปองด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำอาชีพต่างๆนะที่มีอยู่ในเซิร์ฟนี้นะฮะแต่ว่ามันก็โคตรเยอะแหละนะเราก็แนะนำสัก 2-3 อาชีพนะฮะแล้วก็ตัวที่ผมยืนอยู่เมื่อสักครู่นี้นะก็คือจุดช่างนั่นเองนะพอเราเข้ามานะพร้อมกับรถของเรานะเราสามารถให้ช่างนะฮะแต่งรถเราได้เลยนะเราก็สามารถบอกกับช่างนะว่าอยากจะเอาแบบไหนรุ่นอะไรอะไรก็ว่าไปนะสามารถแต่งได้หมดนะก็บอกช่างได้เลยนะฮะ สำหรับวิธีเข้าเซิร์ฟนี้ก็ง่ายๆเลยนะฮะเราเปิด FiveM ขึ้นมานะแล้วก็เลือกไปที่ Play นะมันก็จะมีเซิร์ฟเยอะๆใช่ปะเราติ๊กไปที่ไทยก่อนนะแล้วก็มาพิมพ์ตรง address ตรงนี้นะพิมพ์ว่า Los นะฮะ LOS นะฮะ3ตัวเท่านั้นนะแล้วเราก็ติ๊กออกข้างนอกนะนี่แล้วมันก็จะมีเซิร์ฟที่มันชื่อ Los เหมือนกันนะ ตัวเซิร์ฟที่ผมแนะนำอยู่ตอนนี้นะที่โปรโมทนะก็จะเป็น LOS Angeles นั่นเองนะก็คือ Los Angeles SRP นะตรงนี้เลยนะเราก็สามารถเข้าไปได้เลยนะกดเข้าไปแล้วก็กด Connect เพื่อจะเข้าสู่เกมเลยนะนี่เลยนะฮะโอเคสำหรับเซิร์ฟนี้นะฮะก็มีจุดทานอาหารด้วยนะโคตรเจ๋งนะก็คือมันมีหลายที่นะผมจะแนะนำตรงจุดนี้แล้วกันนะใกล้กับตัวกาลาดเลยนะก็คือที่เสกรถนะกลางเมืองเลยนะฮะ ตรงนั้นจะเป็นที่เสกรถใช่ปะเราเดินมาตรงนี้นิดนึงนะฮะตรงใกล้ๆกับที่เสกรถนะมันก็จะมีมุมโซนอาหารตรงนี้เลยนะเย็ดโด้โคตรเท่ นี่พอเดินเข้าไปนะฮะมันก็จะเป็นโซนกินข้าวนั่นเองนะแบบทานอาหารแบบชิลๆเลยนะนี่ไงมีคนอยู่ข้างในเลยนะฮะถ้าเราจะกินอาหารนะฮะเราก็กด F2 นะแล้วก็เอาอาหารของเราออกมากินนะอย่างเช่นขนมปังนะแบบนี้เลย นี่แล้วก็กด ESC ออกไปนั่นเองนะนี่ไงมันก็จะได้บรรยากาศแบบเท่ๆนะฮะนี่แล้วก็จะมีระบบใหม่ของเซิร์ฟนี้ด้วยนะก็คือจะมีการเปิดกาชาปองด้วยนะฮะนี่เลยนะกดให้ดู นี่อันนี้นะฮะอาจจะได้รถได้เพชรได้เงินนั่นเองนะแต่ว่าอันนี้นะต้องไปติดต่อแอดมินนั่นเองนะก็เข้าไปคุยที่ Discord ได้เลยนะก็คือต้องซื้อนั่นเองนะได้เพชรหน่อยเหอะอุ้ยได้ทั้งว่ะได้เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย เอ้ายังไงวะรับดูคุณได้ GUE 692คืออะไรวะ ได้รถหรือเปล่าวะ ผมน่าจะได้รถหรืออะไรสักอย่างนะ เฮ้ย ผมได้รถว่ะคุณป้าช่วยเยโดได้เอียนี่ไงเห็นป่ะได้รถเลยนะ ที่ผมบอกนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเสกรถตัวนี้ดูแล้วกันนะ EUG 692เองนะ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่ารถคันนี้มันจะเป็นรถอะไรนะฮะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ โชคดีนะเนี่ย กาลาดอยู่ใกล้ๆเลยนะฮะ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะ จุดกาลาดนะสำหรับการเสกรถนะฮะ ก็วิ่งมาตรงนี้เลยนะ นี่เลยนะ มันจะเป็นจุดสีเขียวๆนั้น เรามาดูนะฮะ ไอ้ตัวที่รถผมที่ สุ่มกาชาได้นะ เป็นรถแบบไหนนะ นี่ไง GUE 692นะ Enter เลยฟึบ เรียกรถ โอ้โห นี่เลยเหรอ เย็ดเด้อผมได้รถคันนี้มาว่ะแบบจากการสุ่มกาชานั่นเองนะ แล้วก็สตาร์ทรถก็คือกดตัว K นะ นี่เลย โอ้โห ดูดิ โอ้โห รถโคตรแรงว่ะ นี่ โอ้โห เบิ้ลรถใส่กันด้วย
เฮ้ยรถสวยเหมือนกันนะเนี่ย
แม่เขาชมแล้วด้วย รถสวยนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ลืม โอเค เราขับดูหน่อยแล้วกันนะ รถที่สุ่มกาชามาได้นะ นี่เลยนะ ถ้าใครอยากได้รถสวยๆนะ ก็เข้าไปสุ่มกาชากับแอดมินได้เลยนะ ก็ทักไปที่ Discord นะ ตรงที่เราสมัครไอ้ไวริสนั่นแหละนะฮะ โอ้โห ดูดิ ขับโคตรเร็ว ส่วนวิธีหาเงินในเซิร์ฟนี้นะฮะ ก็ไม่ยากเลยนะ อันแรกเลยนะ ผมจะแนะนำทุกคนนะฮะ ไปจับวัวก่อนนั่นเองนะ ก็คือไปที่ฆ่าสัตว์นะ ตามแผนที่เมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่ตรงนั้นเลยนะ ตรงนี้นะฮะ ก็คือที่ฆ่าสัตว์นั่นเองนะ นี่เลยนะกำลังวิ่งดุกดิกกันอยู่นะฮะ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้นะ แล้วก็กดตัว E นะฮะเนี่ยเพื่อจะทำการ เริ่มการจับมันเองนะ นี่ไง กดจับนะ มันก็จะมีวัวขึ้นมานะ ส่วนแผนที่ก็จะอยู่ตรงนี้นะ นี่เลยนะฮะเนี่ยดูในแผนที่เลยโอเค แล้วเราก็วิ่งไปจับเลยนะฮะ ส่วนวิธีจับนะฮะ ก็คือกดตัว E นะ เพื่อจะวิ่งขึ้นหลังวัวนะ นี่กดตัว E กดตัว E นะต้องวิ่งให้มันเร็วหน่อย แล้วก็กดตัว G เลยนี่ มันก็จะทำการฆ่าวัวนั่นเองนะ แล้วเราก็จะได้เนื้อมันมานะฮะเนี่ยแต่ว่าต้องกดเร็วๆนะ ระวังมันชนนะ นี่แบบนี้เลยกดเร็วๆนิดนึงนะฮะ <laughs> ผมทำไมตัวอ่อนยวบแบบนี้เนี่ยก็คือ ตัว E แล้วก็ J โอเค ประมาณนี้ สนุกดีว่ะตัว E <laughs> เอาเดี๋ยว พี่อึ๊บ ตัว G โอเค เรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่เราได้เนื้อมาแล้วนะฮะ เราก็เอาไปแพ็คนั่นเองนะ เพื่อจะแปรรูป เพื่อจะเอาไปขายอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ผมได้เนื้อ E5 มาด้วยนะ คุณบาช่วย โคตรโหดกระโดดยิง สำหรับที่แพ็คเนื้อนะฮะ มันก็จะเป็นจุดกล่องสีแดงๆ สีเหลี่ยมๆนะ อยู่ในแผนที่เลยนะ ประมาณสักทิศใต้นะ ก็ลองไปหาดูนะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เราก็วิ่งเข้ามาที่แพ็คเนื้อเลยนะ นี่ โอ้โห ที่แพ็คเนื้อแบบว่ารกร้างมาก เหมือนจะมีผีสิงอยู่นะฮะนี่เขาบอกว่าตรงนี้นะอาจจะมีไฟวิบวับก็ได้นะแบบว่ากระพริบกระพริบมันเองนะแล้ววิ่งมาตรงนี้นะเราต้องเลือกเนื้อด้วยนะมันจะมีเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อวัวนั่นเองนะตอนนี้ผมมีเนื้อวัวนะ วากิวนะ A5 เลยนะผมก็จะเอามาแพ็คตรงนี้แหละเพื่อจะเอาไปขายอีกทีนั่นเองนะแล้วก็กด enter ไปนี่มันก็จะทำการ process นั่นเองนะก็แป๊บเดียวนะก็เดี๋ยวจะได้เนื้อมาอยู่ในตัวเรานะฮะ
แล้วก็จุดขายของทุกอย่างนะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะนี่เลยนะแหมตลาดนั่นเองนะฮะมาผมก็เดี๋ยว mark ให้นะว่าตลาดอยู่ตรงไหนนะนี่ตลาดก็จะเป็นรูปเงินแบบนี้นะ นี่รูปเงินนะฮะอยู่ตรงนี้เลยของแผนที่นะอยู่ตรงกลางเลยนั่นเองนะเราก็เดินหาร้านขายเนื้อวัวนะหรือว่าสิ่งของที่เรา ขายนั่นเองนะแล้วเราสามารถมาเช็คราคาได้ด้วยนะโดยการพิมพ์แบบนี้นะนี่ โอเคตอนนี้ผมเจอเนื้อวัวแพ็คแล้วเรากด E เลยนะขายแล้วก็ Enter ไปฟึบ นี่ไงเราก็จะได้ตังมานะกด Enter ไปเรื่อยๆก็ได้ นี่โอเคประมาณนี้นะวิธีขายนั่นเองนะฮะ สำหรับจุดต่อไปนะฮะก็คือที่ขุดเพชรนั่นเองนะที่ผมจะแนะนำนะก็คือขับมาตรงนี้เลยนะนี่เข้าไปข้างในนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนั่นเองนะฮะ นี่เลยนะฮะเราต้องขับขึ้นมาด้านบนตรงนี้เลยนะฮะนี่เลย เราก็มาที่ประตูนะฮะแล้วก็กดตัว E เพื่อจะซื้อใบอนุญาตนั่นเองนะนี่เลยนะฟึบ แล้วเราก็จะสามารถขุดเหมืองได้นั่นเองนะนี่เลยนะฮะ
หลังจากที่เราซื้อใบอนุญาตแล้วนะฮะเราก็ขับขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะมันจะมีเหมือนหลุมอยู่นะตรงกลางนะก็คือให้เรานะลงไปตรงนั้นแหละนะฮะลงไปด้วยวิธีไหนก็ได้นะอย่างเช่นแบบนี้นะฮะ <laughs> รถสปอร์ตนะแบบว่ารถวิบากหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมก็ลุยวิบากนั่นเองนะก็คือข้างล่างนะมันจะมีหินอยู่เยอะๆนะก็คือเราจะต้องมาสกัดหินตรงนี้แหละนะฮะ
พอเรามาถึงข้างล่างตรงนี้แล้วนะฮะเราก็สามารถขุดได้เลยนะก็หาหินนะนี่เหมือนเขาทำนะขึ้นไปบนหินนะฮะแล้วก็กดตัว E นะแล้วมันก็จะทำการขุดนั่นเองนะเราก็สกัดไปเรื่อยๆนะบางครั้งนะฮะเรามันจะสุ่มนะ บางครั้งก็ได้เพชรนะบางครั้งก็ได้แร่ดิบนะฮะนี่ต่างๆนะนี่ถ้าได้เพชรนี่ก็รวยเลยทีเดียวเชียวนั่นเองนะฮะ นี่ก็ขุดไปเรื่อยๆนะแบบนี้เลย หลังจากที่เราขุดไอ้แร่เสร็จแล้วนะบางครั้งเราก็ได้เพชรนะบางครั้งก็ไม่ได้นะแล้วเราก็เอาไปแปรรูปเลยนะส่วนจุดแปรรูปนะฮะก็อยู่ในเหมืองนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนะนี่ตามพี่คนข้างหน้าไปนะ <laughs> พี่คนข้างหน้านี่มาสอนผมเล่นนะฮะโอเคเฮ้ยเดี๋ยว ขนาดนี้เลยนะรถสปอร์ตเนี่ย รถสปอร์ตนี่ซื้อมาแพงนะแล้วก็ต้องใช้คุ้มนะฮะเพราะว่าถ้ารถมันพังนะเราก็สามารถไปหาช่างได้นะแล้วก็ให้เขาซ่อมให้นั่นเองนะฮะ เอาจริงเนี่ย บา ฮึบแล้วเราก็มาตรงนี้นะแล้วก็จะมีแท่นปูนใหญ่ๆนะเรากด E ไปเรื่อยๆเลยนะเพื่อจะให้มัน process ตัวหินของเราหรือว่าแร่ของเรานั่นเองนะมันก็จะกลายเป็นหินนะแล้วก็สามารถเอาไปขายได้นั่นเองนะส่วนเพชรนะบางครั้งก็เจอบางครั้งก็ไม่เจอนั่นเองนะก็อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะโอเคทีนี้เราได้แล้วนะฮะเราก็สามารถเอาไปขายได้เลยนะฮะ
สำหรับอาชีพต่อไปนะที่ผมจะแนะนำนะก็คือการตกปลานั่นเองนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปตกปลานะเราต้องแวะร้านสะดวกซื้อภายในเมืองด้วยนะร้านไหนก็ได้นะแล้วก็มาซื้อเบ็ดตกปลาด้วยนะมันจะอยู่ด้านล่างเลยนะแล้วก็ในร้านนี้นะมันจะขายทุกอย่างเลยนะสำหรับอาชีพต่างๆนะก็แนะนำให้ซื้อเบ็ดตกปลานะไปสักอัน2อันก็ได้นะเผื่อเพื่อนด้วยนะแล้วก็ตัวเหยื่อปลานะแนะนำให้ซื้อไปเยอะๆเลยนะเพราะว่าต้องใช้เยอะนั่นเองนะซื้อไปรัวๆเลยไอ้ตัวเหยื่อเนี่ยนะก็กดไปเรื่อยๆนะฮะเอาเยอะๆเลย
สำหรับวิธีการตกปลานะก็ง่ายๆนะเรามาที่ตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้เลยเนี่ยมันก็จะมีเหมือน ที่ตกปลานะฮะนี่เลยนะเราก็วิ่งมาตรงนี้ แล้วก็กดตัว E นะเพื่อจะเช่าเรือนั่นเองนะมันจะอยู่ด้านหลังนะ นี่แล้วเราก็สามารถเช่าเรือได้นะกด Enter ไปโอ้โหคุณปาช่วยกูเช่าเรือคันใหญ่ยังเลยวะเนี่ย <laughs> นี่เลยนะแล้วเราก็ขับเรือออกไปข้างนอกนะฮะแล้วเราก็ตกปลาเองนะแนะนำให้ขับออกไปไกลๆนิดนึงนะฮะนี่เพื่อจะ ตกปลานั่นเองนะ
เราก็ขับออกมาให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะแต่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอกนะฮะโอ้ดูดิมันเรือหรือเครื่องบินวะเนี่ย <laughs> อ่ะเราขับมานะฮะข้างนอกนิดนึงนะฮะแล้วเราก็หาจุดที่เราคิดว่าน่าจะมีปลาอยู่นั่นเองเนี่ยมันก็จะสุ่มๆนั่นเองนะก็แนะนำให้ขับออกไปข้างนอกอีกนิดนึงนะนี่เพื่อนผมนี่มันไม่รู้จะออกไปไหนเนี่ยมันช่างกว้างใหญ่เหลือเกินนะไอ้ทะเลเนี่ยนี่ไงไม่ไกลเท่าไหร่เนาะ แล้วทีนี้วิธีตกปลาก็ง่ายๆนะก็คือเรานะกด F2 นะเพื่อจะดูสินค้าที่อยู่ในตัวเรานะแล้วเราก็เลือกไปที่เหยื่อก่อนนะแล้วก็กดถูกนะเพื่อจะใช้เหยื่อนะ นี่กดแบบนี้ มันจะมี3อันนะเรากดไปที่เครื่องหมายถูก1ทีนะแล้วก็กดไปที่เบ็ดปลานั่นเองนะเพื่อจะทำการตกนะแบบนี้เลยง่ายๆนะฮะนี่ แล้วก็ วิธีตกปลานะก็เรารอนะมันจะมีปุ่มให้กดนะเลข4เลข3เลข1อะไรประมาณนั้นถ้าเรากดไม่ทันมันจะเป็นแดงๆแบบนี้นะฮะ แต่ว่าถ้าเรากดทันนะมันก็จะได้ปลามานั่นเองนะนี่ก็จะเป็นวิธีง่ายๆในการตกปลานั่นเองนะฮะนี่ สำหรับปลานะฮะเราก็สามารถเอาไปขายได้เลยนะก็คือต้องมี5ตัวขึ้นไปนะถึงจะขายได้นะก็สามารถไปขายที่ตลาดที่เดิมเลยนะ
โอเคก็ประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้นะก็ลองเข้ามาเล่นดูนะคลิปนี้ก็สังคมดีนะมีเพื่อนสอนเล่นตลอดเลยนะโคตรเจ๋งโอเคก็ขอบคุณอีกทีนึงนะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผมแหมว่ายน้ำก่อนแล้วกัน ว่ายน้ำมันเย็นโอ้โหช่วงนี้มันอากาศมันร้อนนะฮะนี่ว่ายน้ำดูปะการังนิดนึงนั่นเองนะฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม